โอวาทของหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ แห่งวัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า เรือที่นายช่างต่อดีแล้วอย่างแข็งแรง เมื่อถูกคลื่นกระทบแล้วไม่เสียหายฉันใด จิตของบุคคลใด เมื่อฝึกฝนให้ดีแล้ว คลื่นของกิเลสกระทบเข้า ย่อมไม่หวั่นไหวก็ฉันนั้น อธิบายว่า เมื่อบุคคลใดฝึกจิตนี้ให้มั่นอยู่ในศีลในสมาธิอยู่ในปัญญาเต็มที่แล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม8ประการ ฉันนั้น คือเมื่อมีลาภมียศมีสรรเสริญและมีความสุขกายสบายใจ ก็ไม่เพลิดเพลินมัวเมาหลงไหลในลาภเป็นต้น และเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาถูกความทุกข์เข้าครอบงำกายและจิต ก็ไม่หวั่นไหว คือไม่เศร้าโศกเสียใจ ทั้งนี้ก็เพราะ มีปัญญาเห็นแจ้งตามเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรเลย มีเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปเป็นธรรมดา เหมือนกับเรือที่นายช่างต่อดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่อคลื่นฉันนั้น